โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เรายังอยู่ในเว็บไซต์ของทาง BETFLIK เจ็ดแปด เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมกับทุนสองพันสามนะวันนี้เดี๋ยวมาปั่น Fortune Tiger แล้วกันนะครับก็เป็นเกมของนัก พี จี นั่นแหละนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันครับกติกาคร่าวๆนะท่านผู้ชมนะนี่เลยสัญลักษณ์ตัวแพงก็จะเรียงกันตามนี้เลยมีไว้นะครับผมสัญลักษณ์พิเศษนะครับนี่เลยไอ้นี่แพงสุดนะท่านผู้ชมนะก็ แล้วก็เกมนี้นะครับผมก็จะมีฟีเจอร์ สุ่มนะท่านผู้ชมนะสุ่ม ให้ได้เต็มช่องนะครับถ้าได้เต็มช่องก็จะได้คูณสิบแบบนี้นะครับผม แล้วก็รายรายจ่ายก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเออมาถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะ bet กันสัก สี่สิบบาทนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วก็ auto นะท่านผู้ชมนะห้าสิบรอบไปกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับเอาแล้วโอ้โหปั่นไม่กี่ทีนะผู้ชม แต่ว่า ส้มเข้านะ ถ้าเป็นตัวแพงกว่านี้ก็ว่าไปอย่างนะผู้ชมแต่ก็เต็มกระดานไปครับคูณสิบ โอเค big win กันไปนะครับรอบนี้บวกแล้วนะผู้ชมเริ่มบวกแล้วนะครับตอนนี้ปั่นไม่กี่ทีเองนะ บวกมาประมาณพันแล้วนะครับ เสียดายนะมันเป็นตัวแพงนะเอ้ามาอีกแล้วเฮ้ยติดติดเลยว่า เออแต่ว่ารอบนี้จะเต็มกระดานหรือเปล่านะครับ อ่าอีกสองช่องตัวนี้ก็โอเคนะถ้าเกิดมาเต็มกระดานอ่ะเสียดายเห็นไหมที่ตัวแพงๆมาหน่อยมันก็มาไม่เต็มกระดานนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหน่าเสียดายแต่ว่าโบนัสมาสองรอบติดเลยนะ โอ้โหรอบที่สามเอาดิถ้ามานี่โอ้โหเกินไปแล้วนะ อือได้ลุ้นกันรัวๆ <laughs> ลุ้นโดดอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ ถ้าโบนัสมารอบนี้ขอตัวแพงแล้วกันนะ เมื่อกี้โอ้โหถ้าตัวไอ้ถุงไอ้ตัวถุงเงินนั่นเข้าก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะปิดเกมได้เลยนะเมื่อกี้นะแต่ว่ามันเข้าไม่เต็มช่องนะครับ
Nice.
ที่ตัวแพงๆมามันก็เงี้ยกักไว้ <laughs> จริงๆนะ
Nice.
Yeah.
Nice.
โอ้โหมาจริงท่านผู้ชมรอบที่สามแต่ก็เป็นส้มเหมือนเดิมนะโอ้โห สามรอบแล้วนะท่านผู้ชมนะเอารอบนี้แล้วกันนะครับ มันคงจะไม่มารอบที่สี่ที่ห้าแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวก็ถือว่ามาที่จัดนะผู้ชมนะโบนัสนะครับผมเข้าถึงสามรอบนะครับก็ big win กันไปอีกรอบนะผู้ชมก็พอมีกำไรแหละประมาณอ่าเกือบ สองพัน อยู่นะเนาะเกือบ สองพัน ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันเข้ามาสามรอบแล้วนะเกมโบนัสก็ถือว่าไม่ไปต่อแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมนะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเลยแล้วกันท่านผู้ชมบ๊ายบาย